สวัสดีค่ะ FC นะคะ ก็มาติดตามต้นมะขามยักษ์เช่นเคย เมื่อวานก็ทำพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ FC แอดก็ติดธุระนะคะ ก็ไม่ได้มาดูน้องเขาทำพิธีบวงสรวง แต่ว่าวันนี้มีสัญญาณที่ดีนะคะ ขอบคุณ FC ช่องคนมีฝันนะคะ ที่มาร่วมพิธีแก้บน ที่ต้นมะขามยักษ์เมื่อวานนะคะ หลาย ๆ พื้นที่ที่เข้ามา ก็อยากจะเห็นต้นมะขามยักษ์ที่ให้ตัวเลขแม่นมาก ๆ นะคะ 979 นี้ก็ได้ 3 ตัว งวดที่แล้วอาจารย์พลนะคะที่มาลงตัวเลขให้กับน้องเฟิร์น
ค่ะ
ได้
09 ค่ะ
709 ค่ะ บอกว่าเลขนี้อยู่แล้วนะ อาจารย์พลนะคะท่านมานั่งสมาธิ แล้วก็มาบอกว่าปู่ที่อยู่ต้นมะขามชื่อปู่ใหญ่นะคะ ปู่ใหญ่ ท่านก็บอกว่าให้ซื้อ 709 ก็มี 920
ใช่ค่ะ เป็นเลขฝันเฟิร์นเอง 920
ปกติน้องเฟิร์นนี่ก็จะตัดเล่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เฟิร์นก็ตัดงวดที่ผ่านมาเฟิร์นก็ตัดค่ะ
ค่ะ แต่ที่เน้นย้ำที่สุดก็คืออาจารย์พลก็ตรงๆเลย
เขาย้ำให้อีกทีค่ะ
ค่ะ 709 ขอบคุณอาจารย์พลนะคะ ที่มาต้นมะขามยักษ์แล้วก็ได้รู้ว่าท่านชื่อปู่ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ ให้น้องเฟิร์นเล่าว่าหลังจากที่เราทำพิธีแก้บนเสร็จแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีเซนส์มีอะไรไหม
ค่ะ ก็จะมาเคาะหน้าต่างเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวันก่อนที่จะมาทำพิธีก็จะมาเคาะที่หน้าต่างเหมือนกัน เคาะประมาณ3ครั้ง แต่ว่าเมื่อคืนก็เคาะอีกประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ
อืม
ตรงหน้าต่างตลอดเลย เขาจะมาเคาะตรงนั้นอย่างนั้นตลอดเลย แต่ไม่เคยเห็นสักที
อื
<laughs> ส่วนมากได้ยินแต่เสียงค่ะ
ม
មានតែកូនក្មេង
แล้วก็กลางคืนก็ตกกลางคืนมาฝันว่าเลข5ลอย เลข5เป็นเลข5นะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้5อะไรค่ะ
ลอย อืมคือสัญญาณมาแล้วคือเลข5
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลอยได้ยังไงน้องเฟิร์น
แบบเหมือนกับว่ามันความฝันมันจะเป็นสีดำๆ แล้วก็จะเห็นแต่เลข5ลอยแบบลอยไปลอยมานะคะ ในความฝัน เป็นเลข 5ค่ะ
อืม แต่ตัวเลขนี้เป็นสีแดงไหมคะ
ยังไม่เป็นสีแดงค่ะ จะออกขาวๆ ยังไม่แดง
อ๋อ
แต่ก็ชอบอยู่นะ เฟิร์นชอบอยู่นะคะเลข5
เลข5แต่เรายังไม่รู้เนาะเพราะว่าเราได้ตัวเดียว
ใช่ค่ะ ได้ตัวเดียว แต่ว่าก็ไปตรงกับเลขที่จุดประทัดอยู่เหมือนกันที่53ค่ะ
อืม
เฟิร์นก็บอกอยู่เมื่อวานว่าเฟิร์นก็ชอบนะบ้าน53เพราะว่าบ้านเลขที่เฟิร์นก็153พอดีค่ะ
อือฮึ
ก็เลยนั่นแหละเมื่อคืนฝันได้เลข5ไม่รู้จะมา53หรือเปล่าต้องคอยดูก่อนว่าถ้าฝันอีกรอบนึงจะ53ไหมค่ะ
อืม ค่ะ ปู่ใหญ่นะคะ ก็ให้มา2 ปีเต็ม
ค่ะ
อือฮึ
2 ปีปีเต็มเนี่ยต้องขอบอก
ที่
FC ก่อนบางคนไม่รู้เนาะบางคนก็ว่าเรารวยแล้วมั้ง2 ปีขนาดนั้นอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วที่ผ่านๆมาคือเราไม่ได้ออกช่องอะไรเนาะไม่ได้ออก YouTube เราก็ซื้อแบบน้อยๆพอแต่ได้ใช้อะค่ะไม่ได้ถูกเยอะขนาดนั้นเราเพิ่งมาซื้อเริ่มซื้อเยอะในตอนที่เราเอาดนตรีมาแก้บนอันนั้นน่ะเริ่มเยอะแล้ว ค่ะแต่ที่ผ่านๆมาเราก็แค่พอมีกินพอใช้เราไม่ได้แบบซื้อเยอะมากมายอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมแต่09นี่อัดหนักๆเลยใช่ไหมคะ
เยอะอยู่นะคะ09 09เนี่ยใส่เยอะเลย09กับ07
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าอาจารย์พลให้มาก็709แล้วก็เลย09 07แล้วก็02ที่ใส่เยอะมี3ตัวนี้ค่ะที่ใส่เยอะมาก
อือฮึก็ขอให้น้องเฟิร์นขอบคุณอาจารย์พลนะคะ
ค่ะ
ที่มา ย้ำตัวเลข ให้กับ FC คนมีฝันนะคะ อาจารย์พลท่านก็ยังเมตตาอยู่ ก็ยังให้ตัวเลขมา ว่าท่านได้คุยกับปู่ใหญ่ น้องเฟิร์นติดตามช่องไหนคะที่
ค่ะ
อาจารย์พลท่านให้ตัวเลข
น่าจะเป็นช่อง พี่อะไรอะ
อือฮึ
บาวีหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
อาจารย์พลท่านบอกว่าท่าน ให้อะไรนะพี่
น่าจะ507หรือเปล่านี่แหละค่ะไม่แน่ใจน่าจะใช่507
อืม ค่ะก็ เป็นแนวทางนะคะ FC งวดนี้ก็รอติดตามน้องเฟิร์นบอกว่า จะให้วันที่เท่าไหร่นะ
ไม่แน่ใจแต่ว่า ที่ว่ายายเอียนเข้ามาเนาะคุยกับต้นมะขามเมื่อวานนี้นะคะก็เขาบอกว่าน่าจะได้วันอังคารนี้แหละค่ะเฟิร์นน่าจะฝันวันอังคารนี้ที่เขาสื่อสารกับ ปู่ที่อยู่ในต้นมะขามอะค่ะ
แม่เอียนก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ มีเซนส์
ที่มีเซนส์เหมือนกันในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเฟิร์นน่าจะฝันวันอังคารเนี่ยแน่นอน ค่ะก็ถวายของให้ท่านแล้วก็น่าจะฝันตอนเย็นเลยค่ะ
อืม อืม ปู่ใหญ่ต้นมะขามยักษ์นะคะ ก็ น่าจะติดตามน้องเฟิร์นนะคะงวดนี้ก็ ฮือฮา
แต่ก็มาแล้วแหละเฟิร์นว่าน่าจะมี5
น่าจะมีห้า
แน่ๆ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ FC ก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟิร์นนะคะที่แบ่งปันให้กับ FC ติดตามคนมีฝันเช่นเคยนะคะกับเลขปู่ใหญ่มะขามยักษ์ให้โชคค่ะขอบคุณนะคะน้องเฟิร์น
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ